พาณิชย์เผยเงินเฟ้อกันยายน 2565 พุ่ง 6.41% นายพูนพงษ์ นัยนาภากร รองปลัดกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า ดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนกันยายน 2565 เท่ากับ 100.70 เมื่อเทียบกับ 101.21 ของเดือนกันยายน 2564 ทำให้เงินเฟ้อทั่วไปสูงขึ้น 6.41% ชะลอตัวลงจากเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาที่สูงถึง 7.86% ค่ะ และดัชนีเฉลี่ย 9 เดือนมกราคมถึงกันยายนปีนี้เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนสูงขึ้น 6.17% โดยเงินเฟ้อทั่วไปเดือนกันยายนปีนี้เทียบกับเดือนกันยายน 2564 เพิ่มขึ้นในอัตราชะลอลง เป็นผลจากราคาสินค้ากลุ่มพลังงานขยายตัว 16.10% ตามการสูงขึ้นของราคาน้ำมันเชื้อเพลิง นอกจากนี้ค่ะ ค่าไฟฟ้า ก๊าซหุงต้ม การตรวจรักษา การบริการส่วนบุคคล ค่าโดยสารสาธารณะ การศึกษา ยาสูบ และเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์ยังสูงขึ้นกว่าปีก่อน อาหารสดขยายตัว 10.97% ตามการสูงขึ้นของราคาสินค้ากลุ่มเนื้อสัตว์ ไข่ไก่ ผักสด และผลไม้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขัง อาหารสำเร็จรูปเพิ่มขึ้นเล็กน้อย และเครื่องประกอบอาหารที่แม้ราคาชะลอตัวลง แต่ยังสูงกว่าปีก่อนตามต้นทุนการผลิต ราคาวัตถุดิบ ค่าขนส่ง ขณะที่ฐานดัชนีที่ใช้คำนวณเงินเฟ้อเดือนกันยายน 2564 อยู่ระดับสูง แต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาราคาสินค้าและบริการโดยรวมยังคงสูงกว่าเดือนกันยายน 2564 จากการทยอยปรับราคาเพิ่มขึ้นตามต้นทุนในช่วงก่อนหน้า ขณะที่การเกษตรค่ะได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมขัง และความต้องการซื้อสินค้าในประเทศดีขึ้น มีส่วนทำให้เงินเฟ้อยังคงขยายตัวในอัตราที่ชะลอลงตามที่คาดการไว้ค่ะ